สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ การทำสังขยาใบเตย มีคำถามเคยถามมาว่าทำไม ทำสังขยาแล้วมันมีกลิ่นของคาวกลิ่นไข่ กลิ่นคาวของไข่นั่นเองนะครับ ก็จากประสบการณ์ที่ผมได้ทำสังขยาใบเตยขายนะครับ ก็ เจอกับปัญหานี้เหมือนกันเจอมา ปัญหามาหลายหลายอย่าง ไม่ใช่แค่กลิ่นคาวนะครับ มีปัญหาเรื่อง กวนแล้ว แป้งเกาะเป็นเม็ดนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำแล้วกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับอันดับหนึ่งเลยก็คือการเลือกวัตถุดิบนะครับ เราพยายามเลือกวัตถุดิบ อย่างเช่นใบเตยเนี่ยมันก็มีใบเตยหลายแบบนะครับ ใบเตยที่ผมเอามาให้ดูวันนี้ก็เป็นใบเตยอ่อนนะครับกลิ่นของเขาเนี่ยก็จะหอมมากนะครับ หอมกว่าใบเตยที่มีลักษณะแข็งๆนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีกลิ่นเขียวได้นะครับ แล้วเวลาเราใช้ คั้นน้ำใบเตยเนี่ยผมแนะนำให้เราคั้นน้ำใบเตยโดยที่เราใช้ น้ำใบเตยนะครับ ใช้น้ำเปล่าน้ำสะอาด แล้วก็ปั่นให้ละเอียดนะครับ จากนั้นเราก็มากรองด้วยผ้าขาวบาง หรือว่ามากรองใน ถุงชงชาก็ได้นะครับ แล้วก็บิดให้สุดเลยนะครับ ให้น้ำมันจะออกสีเขียวเลยนะครับ เมื่อเราเลือกวัตถุดิบดีแล้วนะครับมาดูที่ไข่นะครับ ไข่ก็ให้เลือกเป็นไข่สดนะครับ ไข่เบอร์ที่ใช้จะเป็นไข่เบอร์3แล้วแต่นะครับ แต่ไข่เบอร์3นี่ผมเลือกใช้เพราะว่ามันไข่ขาวไม่เยอะมากนะครับ จากนั้นนะครับเวลาขั้นตอนการกวนก็ก่อนที่เราจะขึ้นไฟนะครับ ก็ต้องกรองด้วยผ้าขาวบางเบอร์0นะครับ ผมจะกรองผ้าขาวบางเบอร์0 1ครั้งนะครับกรอง ซ้อนกัน2ชั้นนะครับผมแล้วก็ กรองเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ไอตัวไข่ขาวเนี่ยที่มันเป็นเม็ดๆเนี่ยมันไม่หลุดลอดเข้าไปนะครับ เวลาเราเอาไปกวนมันจะไม่เป็นเม็ด แล้วก็มันจะช่วยลดกลิ่นคาวได้บางส่วนนะครับ แล้วเวลากวนสังเกตในภาพผมก็จะใส่ใบเตยตัวใบลงไปแล้วครับ ล้างให้สะอาดตัดปลายตัดตรงนี้ออกนะครับ ให้เหลือประมาณตรงนี้ ใส่เข้าไปฉีกตรงกลาง ฉีกใบเตยตรงกลางนะครับ แล้วก็กวนไป ต่อไปนะครับ การเลือกกวนนะครับ อาจจะใช้ไฟหรือว่าใช้ไอน้ำนะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ใช้เป็นตัวไอน้ำดีกว่าใช้เป็นตัวไฟดีกว่านะครับ กวนด้วยไฟสดๆ ไม่ต้องกวนบนไอน้ำนะครับ บางคนกลัวไหม้แต่อันนี้ต้องฝึกนะครับ ฝึกการใช้ไฟการปรับไฟนะครับ แล้วก็ต้องกวนตลอดเวลาใช้หม้อที่เป็นก้นเรียบก้นแบนนะครับ มันจะทำให้ไม่ติดก้นหม้อนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อก่อนหน้านี้ก็คือการกรองด้วยผ้าขาวบางนะครับ จะทำให้สังขยาไม่ติดก้นหม้อนะครับ ผม การทำให้มันสุกนะครับ คือการ กวนด้วยไฟเนี่ยคือกวนให้มันเดือดเลยนะครับ เดือดแล้วก็ปิดไฟมันจะช่วยให้สังขยาสุกแล้วก็ไข่ตัวสุกมันก็จะไม่มีกลิ่นคาวนะครับผม โอเคลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ